วันนี้นะครับ จะมารีวิวโปรเจกต์นะครับ คือพอดีมันพร้อมที่จะรีวิวแล้วนะครับ อันนี้คือโมเดลนะครับ อันนี้เป็นส่วนของไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ที่ใช้รับค่านะครับ นั่นคือรีเลย์ใช้ในการเปิดปิดไฟนะครับ อันนี้คือหลอดไฟนะครับ ในการทดสอบ เอาแบตกล้องหมดซะงั้น
ดับเดี๋ยวนั้น
อ่ะนะครับ จะมาดูการเปิดปิดนะครับ ตอนนี้เราต่ออุปกรณ์ไว้3อุปกรณ์ด้วยกันนะครับ เปิดปุ่มแรกนะครับ ปุ่มแรกนะครับเป็นเซ็นเซอร์ไฟนี้นะครับ เห็นว่าไฟจะติดนะครับ คือเรา อันนี้คือรับค่าแสงนะครับ นี่ครับ ถ้ามันมืดไฟมันจะติดนานๆๆๆอย่างนี้นะครับ ถ้าแสงนิ่งนะครับ ถ้า มันสว่างไฟก็จะดับนะ อันนี้ก็อยู่ในเงื่อนไขนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการเปิดปิด หลอดไฟนะครับ ธรรมดานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเปิดปิดได้แล้วนะครับ ผ่านสั่ง Android จริงๆนะครับสั่งผ่าน Android จริงๆนะครับ ผ่านไปยัง Access Point เราเตอร์ที่มองเห็นนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดอีกหลอดนะครับ คนละห้องนะครับ อันนี้คือโมเดล นี่คือห้องนะครับ ไม่ใช่ด่านเกมเคาน์เตอร์นะครับ อันนี้เป็นการเปิดพร้อมกัน3หลอดนะครับ3หลอดแล้วนะครับ ที่จริงมันมีอยู่ทั้งหมด7-8 ช่องด้วยกันนะครับ อันนี้เราทำไปแค่3นะครับ เนื่องจากอุปกรณ์หาซื้อไม่ได้นะครับ เซเว่นไม่ขายนะครับ ตอนกลางคืน
ต่อไปตั้งเวลา
อันนี้คือแอปพลิเคชันนะครับ
ตอนนี้เราสั่งผ่านวงแลนนะครับ ยังไม่ได้ออกเน็ต
ต่อไปนะครับ จะมาดูส่วนในการ ตั้งเวลานะครับ ก่อนที่แบตกล้องจะหมดก่อนนะครับ โดยที่ device 1แล้วกันนะครับ ตั้งเวลาไป
อ่ะตั้งพร้อมกันเลย1 นาที
1 นาทีนะครับ
กล้องมันมองไม่เห็นตัวเลข เออนี่
1 นาทีนี้นะครับ มันจะ นับถอยหลังไล่กันไปนะครับ คืออันไหนตั้งก่อนก็จะนับเสร็จก่อน แล้วก็จะปิดไปพร้อมๆกันนะครับ
ไม่พร้อม ตามเวลา
ก็จะปิดไป ไม่พร้อมนะครับ คือพร้อมๆกันแหละครับ คือไล่กันไป นะครับ ก็
นี่ไง
ดูอุปกรณ์ไปนะครับ อันนี้
30 กว่านาที
หลอดไฟนี้เป็นอุปกรณ์ช่องที่1นะครับ อันนี้เป็นช่องที่2อันนี้เป็นช่องที่3นะครับ ถ้าตามหลักแล้วหลอดไฟขาวๆนี้จะดับก่อนเพื่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยอันนี้ แล้วก็ตามด้วยอันนี้นะครับ เราจะไปดูที่
เอา
แอป นะครับ
เดี๋ยวถอดสายชาร์จก่อนอ่ะ
นี่นะครับคือแอปของเรา
ก็ถอยขึ้นมา ใกล้จะดับแล้ว ปัก
อุปกรณ์แรกไปแล้วนะครับ
ทางซ้าย ทางขวา
โอเคนะครับ ดับไปตามเงื่อนไข
แล้วกล้องก็จะดับแล้ว
กล้องก็ใกล้จะดับแล้วนะครับครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ตามภาษาคนเกรียนนะครับ สวัสดีครับ